เมื่อโจรปล้นเพชรมือผการได้เพิ่งพ้นคุกออกมา หลังจากที่ขโมยเพชรก้อนโต และนำไปซ่อนที่ตึกกำลังสร้างอยู่ แต่ตึกที่เขานำเพชรไปซ่อนนั้นกลับเป็นสถานีตำรวจ ซึ่งมีแต่ตำรวจที่สามารถเข้าไปได้ อดีตโจรอย่างเขาจะทำเช่นไร และจะนำเพชรกลับมาได้ไหม ไปรับชมรับฟังกันได้เลยจ้าเบเบสวัสดีครับผมปุ๊ปุ๊แมน วันนี้เราก็มาสปอยหนังเรื่อง Blue Streak อย่างนี้ต้องปล้น ถ้าหากคุณกำลังมองหาฟิล์มมือถือคุณภาพดี หรือกำลังประสบปัญหาฟิล์มแตกเก่ง โดนนิดโดนหน่อยก็แตก หรือแม้กระทั่งสัมผัสก็ยังแตก เรามีร้านขายฟิล์มคุณภาพดีมาแนะนำ Ismi Gadget จำหน่ายฟิล์มมือถือระดับ High End ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung หรือจะเป็นมือถือรุ่นอื่นๆ แล้วก็มีติดเถอะครับเพื่อมือถือที่คุณรักจะได้อยู่กับคุณไปอีกนานๆ เพราะค่าซ่อมจอมึงแพงมาก ทิ้งลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป เปิดเรื่องมาเราก็ไม่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ดูแล้วไม่ธนาคารก็สถานที่เก็บของสำคัญ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าไมค์นามสกุลโลแกน เขาก็เป็นโจรอนาคตไกลแถมยังเป็นพระเอกของเรื่องอีกด้วย ตอนนี้พวกเขากำลังขโมยเพชรที่มีมูลค่ากว่า สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ โดยทีมปล้นครั้งนี้มีอยู่ สี่ คน ทาร์ลี่ดูด้านล่างด้านล่าง เอ็ดดี้ผู้ช่วยพระเอก และคนสุดท้ายเดสคอน คุมกล้องวงจรปิด แผนก็ไปได้สวย พระเอกสามารถที่จะขโมยเพชรมาได้ เอ็ดดี้ที่ขึ้นมาก่อนกลับถูกเดสคอนเอาปืนจ่อและโดนยิงร่วงตกจากตึก แต่เวรเจ้ากรรม เอ็ดดี้ที่ร่วงลงมากลับไปโดนรถตำรวจซะงั้น ทาร์ลี่ที่ได้โอกาสก็เผ่นก่อนดีวากู เพราะจริงๆแล้วรถตำรวจจะเข้ามาทักทายทาร์ลี่ แต่กลับมีศพใครไม่รู้หล่นใส่รถซะก่อน เลยทำให้ตำรวจรู้เลยว่ามีคนกำลังปล้นเพชร ส่วนเดสคอนที่ยิงเพื่อนตกลงมา เขาก็หวังที่จะฮุบเงินไว้คนเดียว แรงไม่ออกแต่จะกินหมดโต๊ะเข้าใจเปล่าพระเอกที่หนีตายขึ้นมาอย่างทุลักทุเลกลับถูกเดสคอนต้อนรับอย่างเป็นมิตรและปล้นเพชรไปแบบเนียนๆ เดสคอนที่ได้เพชรและหนีข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเขาก็รีบมาดูถุงที่ใส่เพชรแต่กลับมาโดนพระเอกต้มเพราะเพชรจริงๆยังอยู่ที่พระเอกพระเอกที่ลูดสลิงตามมาติดๆกลับต้องมาเบรกเอสเพราะเดสคอนมันดักรออยู่ต้นทางทำให้พระเอกจำเป็นต้องตัดเชือกแล้วพุ่งเหลาเข้าไปในตึกในแบบที่เขาไม่ตั้งใจแม่งเจ็บสาดเดสคอนที่ตามลงมากลับไม่พบพระเอกก็เลยรีบวิ่งหนีสี่คูณร้อยไปก่อนพอตำรวจได้ไล่ล่าพวกเขามาอย่างกระชั้นชิดพระเอกที่แอบอยู่ในปล่องแอร์อย่างกับผีช่องแอร์ก็ได้รีบนำเพชรที่ขโมยมาติดสกอตเทปแปะไว้ตรงนี้แหละเพราะรู้ว่ายังไงเขาก็ไม่รอดอยู่แล้ว ก็เลยซ่อนมันในปล่องแอร์นี่แหละพ้นคุกแล้วค่อยมาเอาพระเอกก็ได้ลงมามอบตัว แล้วก็จำที่อยู่ของปล่องแอร์กับป้ายบอกสถานที่เอาไว้ หวังว่าติดคุกเสร็จจะได้มาเยี่ยมเยียนอีกครั้งสองปีผ่านไปไวเพราะโกหกพระเอกก็ออกจากคุกมาอย่างสบายใจเพราะคิดว่าไปเอาเพชรที่ซ่อนไว้แล้วหนังก็จะจบแต่หารู้ไหมตึกที่เอาเพชรไปซ่อนกลับเป็นสถานีตำรวจกรรมของเวรจริงๆเขาก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปดูลาดเลาทันทีหวังเพื่อที่จะมีลู่ทางให้เขาไปเอาเพชรที่ซ่อนไว้แล้วก็หันไปเห็นพนักงานส่งอาหารที่สามารถจะขึ้นไปส่งอาหารชั้นบนได้ก็เลยได้ปริ้งไอเดียปลอมเป็นคนส่งพิซซ่าแม่งซะเลยซึ่งชั้นสามเป็นแผนกชิงทรัพย์ฆาตกรรมเพจก็ได้คุยกับตำรวจหุ่นหมีว่าขอขึ้นไปส่งพิซซ่าชั้นสามแผนกชิงทรัพย์ฆาตกรรมตำรวจหุ่นหมีก็บอกว่าไม่มีใครแจ้งไว้นะแล้วก็บอกให้พระเอกฝากพิซซ่าไว้ที่เขาถ้าไม่มีคนมารับเดี๋ยวเขารับจบเองดูจากหุ่นแล้วน่าจะรับจบไปหลายเจ้าใครลืมไว้เสร็จกูหมดอะแต่พระเอกก็ตื้อว่าจะขึ้นไปให้ได้คุณตำรวจหุ่นหมีเขาก็บอกว่าคนที่จะขึ้นไปมีอยู่สองประเภทคนถูกใส่กุญแจมือกับคนมีตานายมีไหมเมื่อพระเอกรู้ว่าทางนี้ไปไม่ได้เขากลับเห็นตำรวจที่กำลังเข้าไปก็เลยฝากพิซซ่าขึ้นไปด้วยเพราะกลัวตำรวจหุ่นหมีจะกินหมดแต่จริงๆแล้วมันเป็นแผนที่จะได้ขโมยบัตรประจำตัวตำรวจมาพระเอกก็ได้นำบัตรมาให้เพื่อนของเขาเพื่อที่จะได้ปลอมบัตรและเอกสารและเข้ารับเป็นตำรวจปลอมๆหวังที่จะเข้าไปเอาเพชรและก็รีบออกมาหลังจากที่ได้บัตรและเอกสาร พระเอกก็ได้รีบเข้าไปลองของแต่เขาก็ผ่านฉลุยโดยไม่มีใครสงสัยแถมยังไปกวนบาทาคนอื่นเขาไปทั่วเมื่อถึงชั้นสามเขาก็รีบเบิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำชายแต่กลับเจอพี่บ่าวกำลังดูดบุหรี่อยู่ก็เลยต้องแวบเข้าไปห้องน้ำหญิงเพื่อจะได้เข้าไปที่ปล่องลมแต่ยังไม่ทันที่จะได้เข้ากับมีผู้ต้องหาที่หนีการจับกุมเพราะตำรวจซื่อบื้อที่พระเอกขโมยบัตรมาละหลวมทำให้ผู้ต้องหาหนีมาได้ทั้งสองก็ได้มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายที่ห้องน้ำหญิงเมื่อพระเอกเห็นท่าไม่ดีก็เลยกดชักโครกเรียกร้องความสนใจแล้วก็ถีบประตูเข้าไปโดนผู้ต้องหาอีกคนทำให้เขาต้องนอนหลับกับจุดเซฟกันเลยทีเดียวเชียวเมื่อตำรวจแหกกูนเข้ามาแล้วก็เห็นผู้ต้องหาสลบเหมือดไปแล้วพระเอกก็ได้สไลด์ตัวออกมาเท่ๆแล้วก็บอกว่าผลงานเขาเองพระเอกก็ได้ชี้ไปทางปล่องแอร์และบอกว่ามันกำลังจะหนีไปทางนี้แต่ผมจัดการไว้ก่อนได้อันแน่ได้หน้าเต็มๆแล้วคุณเป็นใครอ่ะผมตำรวจเพิ่งย้ายมาใหม่มีนามปกรณ์ว่ามาโลนพระเอกก็ให้ประวัติปลอมๆกับหัวหน้าตำรวจไปดูซึ่งประวัติมันเวอร์วังอลังการงานสร้างมากพอเพื่อนของเขาจัดแบบเต็มเหนียวพอคิดว่าพระเอกคงเข้าไปแป๊บเดียวแล้วหัวหน้าตำรวจก็ถูกใจสิ่งนี้เพราะกูขอคนไปตั้งแปดเดือนอยู่ๆมันก็มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงแถมประวัติดีซะด้วยก็เลยจัดคู่หูให้พระเอกเป็นตำรวจใหม่ป้ายแดงมีนามกรว่าคาสันเป็นคนที่พระเอกขโมยบัตรมาใช้แล้วก็ได้มีเหตุลักทรัพย์เข้ามาพอดีพระเอกก็เลยโดนให้ติดสอยห้อยตามคาสันไปด้วยแล้วก็บอกคาสันให้มาลนดูเรื่องกุญแจมือเพราะเมื่อกี้มันเกือบปล่อยผู้ต้องหาไปแล้วในระหว่างที่ขับรถคาสันก็ได้มาปล่อยกับพระเอกว่าผมอยู่จราจรมาสามปีเพิ่งสอบเรื่องตำแหน่งมาได้แต่เขาก็ทำตามระเบียบเป๊ะๆแม้แต่ไฟเหลืองก็ไม่กล้าผ่าขนาดขับรถก็ยังช้ายิ่งกว่าเต่าคานพระเอกก็ได้ train คู่หูใหม่บอกไม่ต้องทำตามระเบียบมันก็ได้เดี๋ยวจะไม่ทันแด็กซ์พอมาถึงที่เกิดเหตุพ่อหนุ่มหุ่นหมีก็มาแจ้งว่ามีโจรมาขโมยล้อแม็กไปสามโหลโดยการทุบกระจกและขโมยของไปพระเอกที่ได้ฟังความขี้โม้มาตั้งนานก็ทนฟังไม่ได้เพราะกูก็เคยเป็นโจรมาเหมือนกันก็ได้บอกคาสันว่าโจรมันไม่ได้มาทางนั้นออกมาถ้าผมเป็นโจรนะผมจะมาด้านบนตัดระบบความปลอดภัยและสามารถขนได้นานเท่าไหร่ก็ได้ทำไมต้องนานด้วยล่ะพระเอกก็ให้ยกล้อแม็กดูว่าแม่งโคตรหนักหนุ่มหุ่นหมีก็เริ่มหน้าถอดสีแล้วแต่ยังไม่ทันจะได้แก้ตัวอะไรพระเอกก็ซัดไปอีกหนึ่งดอกสินค้า ห้าพัน ไปขายตลาดมืดอย่างมากก็ได้แค่ สองพัน ค่าเช่ารถบรรทุกค่าแรงก็หมดแล้วมันไม่คุ้มกันหรอกเข้าใจและฝากไว้ให้คิดนะวัยรุ่นหรืออาจจะมีรถบรรทุกส่วนตัวซึ่งพระเอกก็หันไปเจอรถบรรทุกข้างนอกพอดีพระเอกก็ได้เดินปรี่เข้ามาไขเพราะเขามีกุญแจผีซึ่งคาสันก็งงๆแล้วก็บอกว่าเราไม่สามารถที่จะเปิดได้เพราะเราต้องขอหมายค้นก่อนแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็โปเชะเจอจริงๆพ่อหนุ่มหุ่นหมีก็เดินมาเนียนๆประดุจว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็บอกอยู่นี่เองหาตั้งนานเนียนจริงๆแต่ตัวหนังก็ไม่ได้บอกนะครับว่าพ่อหนุ่มหุ่นหมีทำไปเพื่ออะไรเรือจะหวังเงินประกันก็เป็นได้คาสันเลยจะเขียนข้อหาแจ้งความเท็จให้กับพ่อหนุ่มหุ่นหมีแต่พระเอกก็ได้เบรกไว้ก่อนปล่อยมันไปสักครั้งหนึ่งให้มันติดหนี้เราเผื่อวันหลังจะได้ใช้งานมันได้แล้วก็บอกว่าคราวนี้ผมขอขับเดี๋ยวจะพาไปทางลัด
If you're ready, if you're not, it don't matter. Here we come. It's that naughty group of shouties and we're beating like a drum.
ลัดไหมล่ะมึงนี่มันลัดฟ้าชัดๆซึ่งพระเอกก็โชว์ฟาสอย่างกับตัวเองเป็นโดมินิกโทเรโตทำให้คาสันต้องเก่งจนไข่ติดบอกอะไรทีเดียวเชียวและพวกเขาก็ได้ขับมาเจออุบัติเหตุรถชนกับหัวดับเพลิงทำให้คาสันตำรวจป้ายแดงที่อยากมีเอี่ยวกับทุกเรื่องจะได้นำผลงานไปเข้า portfolio พระเอกที่ปวดหัวกับคาสันเพราะว่ามันเล่นทุกงานจริงๆงานเล็กงานน้อยมันเอาหมดก็เลยเดินเข้าไปร้านสะดวกซื้อหวังจะซื้อยาแก้ปวดหัวกลับมาเจอโจรปล้นร้านสะดวกซื้อร้านเยอะแยะมึงไม่ปล้นเสือกมาปล้นร้านที่กูมาซื้อ เวรจริงๆแต่เจ้าของร้านก็ไม่ยอมได้หยิบปืนที่อยู่ในตู้เซฟและได้ยิงเปิดก่อนทำให้โจรต้องกระโดดพุ่งเหลาหนีตายทั้งที่ตัวเองก็มีปืนอยู่ในมือเจ้าของร้านกับโจรก็ยิงกันไปยิงกันมายิงกันไม่โดนสักทีโดยที่พระเอกนั่งกินเลงสบายใจอยู่ไม่ห่างขณะเดียวกันคาสันที่ได้ยินเสียงปืนก็ได้วอขอกำลังเสริมพระเอกที่ได้นั่งรอตั้งนานว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะยิงจบสักทีก็เลยเอาปืนจี้โจรที่เดินถอยหลังแบบโง่ๆโดยไม่รู้เลยว่าพระเอกอยู่ด้านหลังแต่โจรนั้นกลับเป็นเพื่อนเขาทารี่ที่ช่วยปล้นตั้งแต่ต้นเรื่องทีนี้ก็งานบังเกิดทีครับพระเอกก็ให้เพื่อนของเขารีบหนีไปทางหลังร้านเพราะว่าถ้าโดนจับได้ไอ้เพื่อนรักคงปากโป้งแน่ๆและแผนของเขาก็จะพังไม่เป็นท่าสุดท้ายก็หนีไปไม่พ้นซอยที่วิ่งเข้ามาดันเป็นซอยตันก็เลยต้องมาแอบอยู่ข้างถังขยะกำลังตำรวจที่เพิ่งตามมาก็มาแอบข้างถังขยะด้วยเช่นกันหัวหน้าตำรวจก็จะให้เอาคนแม่นปืนสอยมันเลยเพก็บอกยาเดี๋ยวเขาเข้าไปเจรจาเองกูไม่อยากให้เพื่อนตายเพก็ได้ค่อยๆไปหาเพื่อนของเขาและได้มาเจรจาอย่างลับๆโดยที่ทำเหมือนว่าเป็นการเจรจาระหว่างตำรวจกับผู้ร้ายเพื่อให้แผนของเขาสามารถเดินต่อได้และเพื่อนของเขาก็ไม่ตายอีกด้วยโดยพระเอกเสนอเงินให้ สองหมื่น แลกการนอนคุกหนึ่งคืนเอาไม่เอาหรือจะให้พวกเขายิงก้นแกทักเจ็ดแปดนัดอือหือเอาก็ได้จ้าแต่มีข้อแม้มันอาจจะต้องเจ็บนิดหน่อยนะ โอ้โหไม่โคตรเก่งอย่าไปบอกใครนะว่าแกรู้จักฉันได้จะได้ตัดมาที่สถานีตำรวจคาสันก็ได้มาโม้เรื่องพระเอกให้เพื่อนๆในสถานีตำรวจได้ฟังตั้งแต่ขี้หมาเปียกจนขี้หมาแห้งคาสันรู้โลกรู้หัวหน้าตำรวจก็ได้เรียกพระเอกเข้ามาคุยจากประวัติคุณทำไมผมไม่เคยได้ยินชื่อคุณก็ทำงานนอกเครื่องแบบก็ต้องแฝงตัวดูจากประวัติโคตรเทพของคุณแล้วเรามีตำแหน่งหัวหน้าแผนกลักทรัพย์ว่างอยู่ฉะนั้นถ้าคุณต้องการงานนี้ก็ตกลงกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยพูดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียวมัดมือชกกันชัดๆจะเอาไม่เอาเอาก็เอาเพราะที่เอาพระเอกจะได้ไม่ต้องออกภาคสนามบ่อยและจะได้มีเวลาหาเพชรหัวหน้าตำรวจก็ได้มาประกาศว่าพระเอกจะมาเป็นหัวหน้าแผนกลักทรัพย์แล้วก็ให้คาสันจัดการประวัติของพระเอกลงระบบซึ่งพระเอกก็ตีเนียนบอกเขาจะไปลงเองเพราะว่าถ้าไปลงระบบแผนแตกแน่ตัดมาที่ปล่องแอร์ก็ได้เห็นชายลุกลี้ลุกลนเหมือนจะมีพิรุธแต่ไม่เลยเพราะเขาแค่รีบมาทายาแก้สังคังเพราะว่ากูนั้นคันมากกูก็ลุ้นอยู่ตั้งนานนึกว่ามีอะไรคันสังคังไอเวนแล้วเขาก็มาเจอจุดที่ติดเพชรเอาไว้แต่เพชรก็ไม่อยู่แล้วก็ได้อุทานเบาๆไปว่าหาขั้วมึงเอ้ยทำให้คาสันที่นั่งทำงานอยู่ต้องมามึนงงว่าเสียงอะไรวะหรือว่ามีเจ้าที่มาเล่นกูซะแล้วตัดมาอีกวันเพชรก็ได้เอารถบังคับที่ติดกล้องไปสำรวจที่ปล่องแอร์หวังเพื่อที่จะหาเพชรให้เจอซึ่งเขาก็ต้องเดินตามรถบังคับไปด้วยเดินไปเดินมาเดินจนเพลินไปโผล่ที่ห้องประชุมโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวแถมรถบังคับยังตกจากปล่องแอร์ไปอีกอย่างซวยแต่พระเอกก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีและยังได้ใจลูกน้องไปอีกด้วยโดยการเปลี่ยนปืน พี สามสิบเอ็ด ที่พวกเขาไม่ชอบเป็น พี สี่สิบ ทั้งที่เพิ่งซื้อปืน พี สามสิบเอ็ด มายังไงก็ได้เดี๋ยวกูก็ไปแล้วรับปักส่งๆเอาตัวรอดไปก่อนพี่หนวดก็ได้มาตามพระเอกไอ้ทัตลี่มันจะขอคุยกับตำรวจที่จับมันมาบอกมีข้อมูลการปล้นครั้งก่อนซึ่งมันก็ต่อรองกับพระเอกขอเงิน ห้าหมื่น จากที่ตกลงแค่ สองหมื่น ไม่งั้นมันจะแฉเรื่องพระเอกพระเอกก็ไม่ยอมเลยจัดไอ้ทัตลี่เพื่อนรักข้อหากวนบาทาโดยมีตำรวจสองคนสะใจอยู่ไม่ห่างเมื่อทนายทัตลี่มาถึงก็ได้มาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายผู้ต้องหาจึงรีบเข้าไปห้ามพร้อมกับด่าพระเอกเป็นชุดๆพี่หนวดก็เลยเข้าไปคุยแทนเพราะเห็นมันบอกว่ามีข้อมูลการปล้นครั้งที่แล้วที่บอกว่ามีข้อมูลการปล้นพูดจริงหรือเปล่าจริงไอคนชื่อโลแกนมันติดเงินฉันอยู่ห้าหมื่นแล้วมันก็มองไปที่พระเอกซึ่งมันก็หมายถึงพระเอกเพราะเขาชื่อไมค์โลแกนแต่พอมาเป็นตำรวจเลยชื่อมาโลนและทนายก็ได้พาตัวทัตตี้ออกไป จากนั้นพระเอกก็ได้รีบเข้ามาห้องทำงานของเขาแล้วก็ขึ้นไปดูที่ปล่องแอร์คราวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเจอจริงๆเพชรที่เขาตามหามาสองวันและเฝ้ารอจะเจอมันแรมปีคาสันที่เปิดประตูมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงก็ต้องมางงว่าพระเอกมันทำอะไรของมันทำให้พระเอกต้องเบรกแผนการไว้ก่อนก็เลยแก้ตัวไปว่าแอร์มันหนาวขึ้นมาปรับช่องแอร์ซึ่งคาสันก็มาคุยว่าผมค้นประวัติของคุณและเลขตาของคุณก็ไม่เจออยู่ในฐานข้อมูลพระเอกพอรู้อย่างนี้ก็ได้รีบพาคาสันออกไปคุยข้างนอกรู้ละเอียดไว้นะผมมาจากกองควบคุมวินัยที่นี่สิ่งสกปรกมันเยอะเขาเลยส่งผมมาคาสันที่ไม่รู้ภาษีภาษาก็หลงเชื่อพระเอกไปอย่างเต็มเปาและพระเอกก็สั่งถ้ามีพิรุธอะไรให้มาบอกเขาแล้วเรื่องนี้ก็ให้รู้กันแค่สองคนเข้าใจหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มาตามล่าหาเพชรต่อเพื่อจะได้เพ่นไปจากที่นี่สักทีและแล้วเขาก็รู้ทางที่จะขึ้นไปเอาเพชรมันอยู่ที่ห้องเก็บหลักฐานซึ่งพระเอกกำลังจะเปิดเข้าไปกับมีงานด่วนเข้ามาแทรกซะก่อนทำให้เขาจำใจที่จะมาทำงานด่วนโดยที่เขาไม่เต็มใจซึ่งเป็นการปล้นของเก่าของพิพิธภัณฑ์ด้วยความห้าวของพระเอกเกือบไปวางมวยกับ เอฟ บี ไอ ทำให้พระเอกต้องโมโหมากแต่ก็ต้องถอยร่นมาก่อนและเขาก็ได้บอกว่าพวกมันไม่ได้มาปล้นของเก่าหรอกพวกมันมาเอาโคเคนที่ซ่อนไว้ในนั้นมากกว่าทำให้เหมือนเป็นการขโมยเป็นสูตรที่ขายใหญ่ชอบทำเพราะตอนอยู่ที่เกิดเหตุพระเอกไม่เห็นของเก่าหายไปสักชิ้นมีแต่ถูกทำลายบ้างฉะนั้นเราควรดูรถทันบนมันสามารถเข้าไปเอาของแบบเนียนๆได้ถามอะไรหน่อยทำไมคุณถึงรู้เขาเคยทำงานที่คลังสินค้านิดหน่อยเองจริงๆแล้วไม่เคยหรอกวิชาโจรล้วนๆพวกเขาก็ไม่รอช้ารีบขอหน่วยสนับสนุนทางอากาศให้หารถบรรทุกต้องสงสัยแล้วก็เจอจริงๆพวกเขาก็ได้ไปชิดด้านข้างแล้วก็เห็นรอยสักของคนขับรถบรรทุกซึ่งเป็นรอยสักที่มาจากคุกแน่ๆเมื่อพวกเขามั่นใจเขาก็แอบย่องไปที่หลังรถบรรทุกและได้แอบเปิดท้ายรถบรรทุกแล้วก็เจอจริงๆแถมยังมีคนเฝ้าของอีกสองคนคนขับรถบรรทุกก็ไม่รอช้าเพ่นก่อนดีกว่ากูโดยที่มีพระเอกวิ่งตามไปอย่างใกล้ชิดแล้วก็โดนพระเอกจับได้เพราะชนเชือกที่แขวนเสื้อซื่อบื้อจริงๆพระเอกก็ได้กลับมาสถานีตำรวจอย่างภาคภูมิใจก็คนมันจับยารถใหญ่ได้อะมันก็จะดูเท่ๆหน่อยเขาก็ขอที่จะไปดูหลักฐานก่อนเลยเพื่อที่จะได้เข้าห้องเก็บหลักฐานแล้วก็แวบขึ้นไปเก็บเพชรแบบเนียนๆแต่โดนสั่งให้ไปสอบผู้ต้องหาก่อนเพราะต้องรีบเอาข้อมูลสำคัญว่ามันไปส่งยาที่ไหนพระเอกเลยจำใจที่จะต้องไปก่อนพระเอกก็ไม่รอช้ารีบใส่ยับจนมันต้องขอร้องชีวิตเพราะมันก็ไม่เคยเจอตำรวจซ้อมผู้ต้องหาแม่งโหดซาดแล้วก็คายพิกัดส่งของว่าไปส่งของให้รายใหญ่ที่ไหนเมื่อได้ข้อมูลพระเอกก็รีบเบิ่งไปเอาของรักของข้าโดยที่ไม่สนใจอะไรแล้วเพราะเขาเบื่อที่จะแสดงเป็นตำรวจและจะได้หายตัวไปแบบเนียนๆในขณะที่เขากำลังมีความสุขกับเพชรของเขาหัวหน้าตำรวจก็ได้เข้ามาขัดจังหวะทำให้พระเอกตกใจและทำเพชรตกเข้าไปอยู่ในกองหลักฐานที่เพิ่งยึดมาได้หัวหน้าของเขาก็บอกว่า เอฟ บี ไอ จะมาเอาของคืนแล้วแล้วนายขึ้นไปทำอะไรบนนั้นผมกำลังดีใจกับผลงานอยู่ตำรวจก็ได้เข็นของกลางไปพร้อมกับเพชรพระเอกโดยที่พระเอกมองเหลียวหลังอยู่ไม่ห่างกรรมของเวรจริงๆอยู่กับมือและแท้ๆ เอฟ บี ไอ ก็ได้มาคุยกับพระเอกยานั้นเป็นของเจนเดลฟลอเราตามตัวมาตั้งห้าปีแล้วซึ่งตอนนี้พระเอกกูไม่สนใจอะไรละสนใจอยู่อย่างเดียวทำยังไงให้ได้เพชรคืนเขาก็เลยด้นสดพูดออกไปมั่วๆแต่แผนมันกลับดีซะงั้นทำไมเราไม่ปลอมเป็นคนส่งยาเห็นคนขับรถบอกรับคนมาใหม่ เราก็ตีเนียนไปแทน แล้วก็ไปรวบมันที่ปลายทาง แค่นี้พ่อค้ารายใหญ่ก็เสร็จเรา แผนดี ความหมายคือคุณจะปลอมตัวให้ใช่ไหม เปล่านะ แค่เสนอแผนเฉยๆมาโลนคุณนี่มือพการอยู่แล้ว เอฟ บี ไอ จะเป็นคนคุมงานนี้ แต่เราจะให้นายนำงานเข้าเลยกูไม่น่าเสนอแผนเลย ก่อนที่จะออกภาคสนามพระเอกก็ได้แอบมาปล่อยเพื่อนของเขา แต่มันก็ไม่ยอมไปทวงตังค์พระเอกที่สัญญากันไว้ ด้วยความโมโหพระเอกก็บอกไปว่าตังค์ไม่มีมีแต่ตีนเอาไหม เพื่อนเขาก็ได้รีบเผ่นไปอย่างไว เพราะกลัวจะโดนจับอีกรอบหนึ่งแล้วพวกเขาก็ได้เริ่มปฏิบัติการภาคสนาม โดยที่พระเอกไปกับคนขับรถ และยังอยู่ในสายตาของ เอฟ บี ไอ พอถึงที่หมายพระเอกก็รีบลงเข้าไปแอบในตู้เพื่อที่จะหาเพชรและเขาก็เจอจนได้ แต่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 ไอ้เพื่อนรักมันเสือกแอบตามมาอีกพวกมึงให้กูจับเพชรอย่างสบายใจสักสามวิได้ไหมเนี่ยพระเอกก็ได้รีบโชว์ไมค์ว่าอย่าพูดอะไรเดี๋ยวมันจะซวยกันหมดโชคดีมากที่เป็นจุดอับสัญญาณ พวกเขาคุยกันเลยไม่ได้ยินเสียง แต่เหตุการณ์ยังไม่ทันจะเริ่มเลย ความวุ่นวายก็เข้ามาแทรกอีกเมื่อเพื่อนรักเดสคอนได้แอบตามมาอีกคนนี่มันนัดเลี้ยงรุ่นกันหรือเปล่าเนี่ยมากันแบบไม่ได้นัดหมายแถมยังชุบมือเปิบเอาเพชรจากพระเอกไปแบบเนียนๆซึ่งเดสคอนเขาได้แอบตามพระเอกมาตอนเริ่มปฏิบัติการหลังจากที่เขาไปซ้อมเพื่อนพระเอกและรู้ว่าพระเอกปลอมตัวเป็นตำรวจอยู่คงเพื่อมาเอาเพชรแน่ๆชอบมาชุบมือเปิบจริงๆไอเวรแต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดได้มีเคนมายกรถที่พวกเขาอยู่พาพวกเขาไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เปิดประตูมาแบบมึนงงเพราะมีปืนหลายกระบอกมาต้อนรับเป็นอย่างดี ซึ่งคนนี้ก็เป็นนายใหญ่ที่ทาง เอฟ บี ไอ ต้องการตัวมาห้าปี แต่พระเอกทำงานแค่สองวันกลับหาตัวมันได้เฉยนายใหญ่ก็ได้ถามคนขับรถว่าไอ้พวกที่มาด้วยนั้นมันใครก็คุณบอกให้ผมหามาผมก็หามาแล้วนี่ไง ซึ่งนายใหญ่ก็เหมือนจะจับพระเอกได้แกมันดูเหมือนโจรพูดเหมือนโจรแต่แกยังมีกลิ่นตำรวจอยู่คือพระเอกก็นิ่งนะแต่คนที่ดิ้นแทนพระเอกก็คือทัลลี่แม่งสารภาพทั้งหมดเปลือกอย่างกับคนไม่มีความลับอยู่ในโลกด้วยความโมโหพระเอกก็ได้ซัดหน้าเพื่อนรักไปหนึ่งทีเพื่อหยุดให้มันเลิกพามได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวแผนแตกแล้วก็หันมาแก้ตัวกับนายใหญ่ถ้าเป็นตำรวจจะกล้าชกอย่างนี้เหรอแต่นายใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อก็เลยเดินไปถามเดสคอนก็เข้าทางมาเลยสิมันเป็นตำรวจมันจี้รถมาเพื่อทำตามแผนพระเอกก็รีบแก้ตัวเลยถ้าผมเป็นตำรวจ เอฟ บี ไอ ต้องเข้าแล้วถ้าไม่ได้เป็นตำรวจงั้นยิงเพื่อนของนายซะพูดมาอย่างนี้ก็เข้าทางพระเอกเลยสิมันหน้ามันมานานแล้วพระเอกก็ยิงแต่ไม่โดนจุดสำคัญอะไรกูบอกให้ฆ่ามันเอ้าทำไมไม่บอกบอกให้ยิงก็ยิงตามที่ยิงนั่นแหละเอาไหมฆ่ามันคราวนี้พระเอกก็ไม่กล้าที่จะเหนี่ยวไกเพราะจริงๆแล้วเขาไม่เคยฆ่าคนมาก่อนแต่โชคยังดี เอฟ บี ไอ ได้บุกมาซะก่อนทีนี้ก็วงแตกสิครับอย่างกับผึ้งแตกรังนายใหญ่นี้เป็นผู้นำมากหนีนำไปก่อนเพื่อนเลยพระเอกก็ได้ไล่กวดเพื่อนของเขาหวังที่จะเอาเพชรคืนแต่เขาเห็นคาสันกำลังจะโดนยิงด้วยความใจดีก็เลยปลีกวิเวกไปช่วยคาสันก่อนคาสันนั้นก็เลยรอดตายมาได้เลยติดพระเอกเป็นหนึ่งชีวิตทำให้เดดคอนที่มีเพชรอยู่ในมือต้องหลบหนีไปได้ดันเลือกรถหุ้มเกราะด้วยนะฉลาดจริงๆพระเอกก็ไม่ยอมแพ้สับตีนแตกเหมือนกันและสามารถที่จะขึ้นท้ายรถของเดสคอนได้เมื่อหนีรอดออกไปได้คันหนึ่งตำรวจ เอฟ บี ไอ ก็แห่กันมาเป็นขโยงซึ่งรถมันมุ่งหน้าจะข้ามชายแดนเม็กซิโกเพราะถ้าข้ามไปได้ตามกลับมาคงลำบากตำรวจจึงพยายามที่จะสกัดแต่ก็ไม่เป็นผลกระเด็นกระดอนกันทั่วหน้าทั่วตาพระเอกที่แอบย่องอยู่ข้างรถหวังเพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนของเขากลับมาเห็นข้างหน้าว่าตำรวจเขาปูหนามรอแล้วจึงจำเป็นที่จะเกงดักรอเพื่อรับแรงกระแทกที่อยู่ข้างหน้าก็แค่ยางแตกแต่ก็วิ่งต่อได้ตำรวจที่ตั้งด่านปิดกั้นอยู่ข้างหน้าก็ได้สาด เอ็ม สิบหก ไปอย่างไม่หยุดยั้งหวังเพื่อที่จะให้รถมันพังก่อนที่จะข้ามชายแดนแต่รถมันกลับไม่พังแถมยังลุยหน้าตั้งแบบไม่หยุดยั้งด้วยเช่นกันตำรวจที่ยิงสกัดบอกเผ่นก่อนดีกว่ากูพระเอกที่เกาะเหนียวแน่นอย่างกับตุ๊กแก มองไปข้างหน้าแล้วว่ามันเอาแน่ก็ได้รีบชิ่งกระโดดออกจากรถก่อนไม่งั้นคงเป็นเขาที่จะสู่ขิตเด็ดคอนที่ผ่านด่านสหรัฐมาได้กำลังมุ่งหน้าที่จะฝ่าด่านเม็กซิโกต่อหวังว่าถ้าหนีออกจากด่านนี้ได้ก็คงไปเสพสุขกับเพชรที่ขโมยมาแต่พระเอกก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นกูลงทุนลงแรงไปเยอะจะมาชุ่มมือเปิดแบบนี้ไม่ได้พระเอกก็บอกให้ตามมันไปเราข้ามไปฝั่งเม็กซิโกไม่ได้เราไม่มีอำนาจด้วยความโมโหพระเอกก็ขับรถไปเองก็ได้กูตำรวจเก๊เว้ยไม่กลัวอยู่แล้วพระเอกก็ไม่ได้กล่าวไว้คนพากย์กล่าวเองก็ได้ขับตามมาอย่างเต็มที่ขี้เต็มเก่งรถเด็ดคอนที่ยางแตกอยู่แล้วก็ไม่สามารถที่จะวิ่งได้ไวมากนักทำให้รถพระเอกเข้ามาตีคู่และใช้ปืนไฟของรถตำรวจยิงเข้าไปช่องรถของเดดคอนทำให้ห้องโดยสารเต็มไปด้วยควันและไม่สามารถที่จะมองถนนข้างหน้าได้พระเอกก็ได้รีบแซงเข้าไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็เบรกแบบตัวโกงหวังเพื่อให้รถเดดคอนมันชนและพลิกคว่ำเป็นทางเดียวที่จะสามารถหยุดรถมันได้หลังจากที่รถคว่ำไปแล้วพวกเขาสองคนก็ได้เอาปืนมาขู่กันบวกกับตำรวจเม็กซิโกที่กำลังจะมาถึงทำให้พระเอกมีอำนาจต่อรองเพราะตอนนี้เขายังเป็นตำรวจอยู่ก็เลยขู่เดสโกไปจะติดคุกที่เม็กซิโกหรือสหรัฐเลือกเอาแกคงไม่อยากติดคุกในเม็กซิโกแน่ๆเพราะมันจะอัดถั่วดำแกทั้งวันถ้าแกยอมมอบตัวและกลับไปที่สหรัฐฉันจะแบ่งเงินให้แกครึ่งหนึ่งเป็นค่าปิดปากว่าฉันเป็นใครเอาไม่เอาถ้าแกโกหกฉันแล้วก็ฉันจะฆ่าแกเดสคอนที่มองแล้วคงหนีไปไม่รอดก็เลยได้ยอมมอบตัวและพระเอกก็บอกว่ามันคงจะต้องเจ็บนิดหน่อย โดยที่มีตำรวจเฝ้าดูแบบสะใจอยู่ไม่ห่างเดสคอนที่โดนพระเอกล็อกกุญแจมือแล้วคิดว่าพระเอกแม่งต้มกูซะแล้วก็เลยได้ฟักปืนพกที่ซ่อนไว้หวังที่จะฆ่าพระเอกจากด้านหลังแต่กลับโดนพระเอกยิงสวนดับกับจุดเซ็กเลยทีเดียวเชียวพระเอกก็ได้เดินกลับมาอย่างเท่ๆแต่ก็มีผู้กำกับการเขตของ เอฟ บี ไอ รอที่จะเชือดเขาอยู่เพราะเขาทำผิดกฎหมายไปหลายข้อมากแต่หัวหน้าตำรวจก็แบกหน้ารับไว้ให้เขาจึงรอดตัวไปชั่วคราวหัวหน้าตำรวจก็ได้ถามพระเอกคุณเป็นใครมาจากไหนทำไมผมค้นฐานข้อมูลไม่เจออธิบายมาหน่อยสิพระเอกก็อ้างไปเรื่อยว่าเขาเป็นตำรวจเม็กซิโกเข้ามาแฝงตัวทำเพื่อชาติแต่จริงๆแล้วก็โกหกเอาตัวรอดอีกตามเคยแล้วก็บอกลาทีมงานตำรวจกันตรงนี้เพื่อเขาจะได้เพ่นหนีเข้าไปฝั่งเม็กซิโกแบบเนียนๆแต่สองตำรวจที่เคยร่วมงานกับเขาก็ได้มาพูดคุยก่อนจะลาจากโดยที่คาสันเอ่ยชื่อจริงของพระเอกจอมโจรขโมยเพชรชื่อดังที่แอบเอาเพชรซ่อนไว้ในสถานีตำรวจทำให้พระเอกตกใจเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่จับเพราะมันเลยเขตแดนของสหรัฐไปแล้วถือว่าปล่อยไปก่อนละกันทั้งสองก็ได้จับมือและขอบคุณเพราะคงเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันพระเอกก็บอกกูไปแล้วนะไปพร้อมกับเพชรมูลค่าสิบเจ็ดล้านดอลลาร์และหนังก็จบกันอย่าง happy ending โดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้ทัตลี่จอมปากพ้อยมันหายหัวไปอยู่ไหนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ถ้าคนพากย์ทำให้ท่านสับสนและมึนงงก็ขออภัยไว้ณที่นี้เพราะคนพากย์ก็มึนๆเหมือนกันเข้าใจ
Don't lose hope in me quite yet, 'cause help must be on the way. Any day, from my head to my heart, can't seem to find a way. They're so far apart.